สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนชาว Light Island กันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับ ซึ่งผมก็เข้าปุ๊บเนี่ยมันก็แจกของครับทุกคนอ่ามันเลยครับทีนี้เนี่ย อันนี้ผมก็ได้เป็นชุดเกราะทหารครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็จะมีเป็นบอสทหารนะ มันก็จะใส่ชุดแบบนี้เลยครับ เป็นชุดเบต้าครับทุกคน โอ้โห บอกเลยครับว่าของจริงแน่นอน เดี๋ยวผมก็จะลองไปยิงโคนให้ดูนะ แล้วก็ไปฟาร์มด้วยครับ โอ้โห ดูเลือดผมดิตอนนี้มันก็อยู่ที่หกไม่ใช่หกร้อยหรือหกพันเลยครับ โคตรถึกนะ โอ้โห มันน่าจะเป็นแบบว่าเลือดของบอสใช่ปะไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้คนเปิดเซิร์ฟมันก็น่าจะปรับได้แหละ โอ้โห ดูปืนครับ ปืนก็โคตรแรงครับ ยิงเม็ดเดียวก็ต้นไม้นี่ร่วงไปเลย ปั๊บ โอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน มา ตอนนี้เราก็มากับทีมครับ ก็พวกน้องๆพวกนี้ครับ เราก็จะมาไล่ยิงคนนะ ไม่รู้ว่ายิงได้เปล่า เพราะว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็มีชุดที่โหดโหดกว่านี้นะ เลือดโคตรเยอะเป็นหมื่นนี่ก็ไม่รู้ครับว่าผมจะสู้ได้เปล่านะ เดี๋ยวเราก็ค่อยบวกแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้กับไบโอครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปเก็บ airdrop ให้ทุกคนได้ดูนะ มา แล้วก็จะเข้า เอ้า มีคนอ่ะ แล้วก็ขอไปบวกกันก่อนนะครับ อุ้ย มันใส่ชุดเหล็กครับ คือชุดเหล็กเนี่ยมันก็แข็งแกร่งกว่าชุดผมนะอ่ามันเป็นเหล็กที่แบบว่าเนี่ย เห็นปะอยู่ในตัวผมก็มีเนี่ย แต่ว่าผมก็จะลองใส่ชุดนี้ไง โอเค โอ้โห จัดไปเลยครับ นี่ กดรัวๆครับ เพราะว่าตอนนี้ดูกระสุนเด็กมันก็ปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยกระสุนก็อยู่ที่หกสิบนัดครับอ๋ออ้าว มันกดอะไรเนี่ย มันมันสู้ไม่ไหวอ่ะ ไม่ มันเห็นพวกผมสองไงเนี่ยสู้ไม่ไหวครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็รอก่อนครับ นี่ปล่อยให้มันตายใจครับ นี่จัดไปเลย ใครจะปล่อยให้หนี โอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปเก็บ airdrop แล้วกันครับ เดี๋ยวมันก็จะไปแย่งแอร์เรานะ นี่ครับ มาบอกเลยครับว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนเปล่านะ โอเค แล้วก็จะเอาชุดนี้ไปบวก เป็นไงครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเริ่มเหมือนบอทเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมก็ไปฟาร์มชุดมาครับ แล้วก็ใส่มันนั่นเองเป็นไง ตอนนี้มันก็เริ่มดำเต็มตัวเลยครับ สมมุติว่าผมไปเนียนแถวเกาะเนี่ยมันก็น่าจะเนียนเอาเรื่องนะ เหมือนกับบอทเลยครับ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้นะผมก็ แบบใช้ปืนที่มี skin ด้วยนะ มันก็น่าจะรู้แหละ โอเค ตรงนี้ซอมบี้เยอะว่ะ สมมุติว่าผมไปจับปืน คิว บี แซด พวกนี้เนี่ยแบบไม่มี skin ผมว่าเหมือนบอทเลยนะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็ลองไปเปิดกล่อง AirDrop ดูครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันมีคนกดยังนะ เราก็ยิงไปก่อนกันเลยป่ะ โอเค อุ้ย อะไรวะเนี่ย อย่างเยอะครับทุกคน ผมนึกว่ากล่องหนึ่งนะ ที่ไหนได้เป็นกองเลยครับ อะไรวะเนี่ย มี airdrop เป็นกองเลยครับทุกคน มันไม่มีคนมากดอ่ะ แล้วก็กดไปเลย นี่ปลดล็อก นี่กี่กล่องวะเนี่ยห้าแล้วอ่ะ แล้วก็อันนี้อีกกล่องหนึ่งครับเอ้ย อันนี้มันเปิดไม่ได้ว่ะ เอา โอ้อันนี้มันเปิดแล้วนี่ว่าโอ้โหมันมีคนกดเลยครับได้ ซี โฟร์ มาสองลูก โอเค อันนี้มันเป็นเซิร์ฟคูณเท่าไหร่วะเนี่ยโคตรเยอะนะผมว่านะว่า airdrop ในกล่องเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะไม่ใช่ airdrop เลยอะไร โอเคเราก็รอไปครับสิบนาทีครับทุกคนกว่าแบบว่าเราจะเปิดกล่อง airdrop ได้นะ นี่ตามนี้ครับมี airdrop ให้เรากดเป็นกองเลย บอกเลยครับว่ารวยเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวผมก็ได้เป็นปืน เอ็ม สอง สี่ แล้วก็ลูกซองนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปยิงใครนะทุกคน มา นี่มีชุดอันนี้ drop ด้วยครับทุกคนมาเรามีแล้วไงไม่ต้องเอาเลยครับทุกคน โอ้ยตรงนี้มันสูงเราจะขึ้นไปเอายังไงวะเนี่ย แล้วใครจะขึ้นได้วะเนี่ยโอ้โหต้องบินขึ้นเลยครับทุกคน โอเคสมมุติว่าใครมีเครื่องร่อนเนี่ยก็สามารถขึ้นได้นะร่อนปุ๊บแล้วก็ไปลงบนนั้นไง น่าจะได้อยู่ มาครับทุกคนตอนนี้ก็เหมือนกับมีเสียงปืนนะอ่านี่ไง นี่เพื่อนเราก็กำลังบวกอยู่ครับทุกคน อันนี้ผมก็ใช้เป็นแบบว่าเกราะอันนี้ครับแล้วก็ปืนก็เหมือนกับปืนมันนั่นแหละครับแต่ว่าเกราะมันก็เลือดได้จะเยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็จะลองบวกกันครับ มา มันหนีอ่ะโอ้โหเพราะว่ามันเห็นเราก็ตีหนึ่งครับ สามสี่ คน โอเค มาเอ้ามันหนีอ่ะ อ่ะ ว้ามาดิจะบวกอ่ะ เป็นไงตอนนี้ผมก็ ใช้เป็นเกราะอันนี้ครับซึ่งเลือดเราก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ครับแต่ว่าเลือดมันก็เกือบหมื่นนะก็ประมาณ แปดพัน กว่าหรือว่า เก้าพัน นั่นเองครับทุกคน ไม่บอกเลยครับว่าถ้าโดนลุมสับคนไม่เหลือแน่นอน มาดิเราก็กดยาวๆ โอเค โอ้โห นี่ครับทุกคนนี่ล่วงถึกจริงครับขนาดนี้ผมลุมไปสามคนนะเอาเรื่องครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยโคตรมั่วเลย มาสำหรับใครที่เพิ่งมาแรกๆผมว่านี่จะงงเอาเรื่องนะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปเก็บแอร์ มาครับตอนนี้แอร์ก็เหลือที่ประมาณยี่สิบห้าวิครับดูปืนดิตอนนี้กระสุนก็หกสิบนัดครับเราก็สามารถกดยิงได้รัวๆเลยนะโอ้โห สมมุติว่ามันมีให้อัปเกรดพรสวรรค์เนี่ยก็กระสุนประมาณหกสิบนัดผมว่าโคตรโกงอ่ะ โอ้โหอันนี้พรสวรรค์ผมว่าประมาณสามสิบกว่าหรือว่าสี่สิบนี่แหละนะผมก็ยังอัพไม่หมดเลยไงนี่ airdrop ได้แล้ว scope สี่ครับทุกคน ไหนจะดูว่ามีของดีอะไรบ้าง ปั๊บอ่าได้ป้อมปืนใหม่ด้วยครับก็เป็นป้อมไฟฟ้า แล้วก็จะลองไปใช้ดูนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคย อันนี้ก็เหลืออีกกล่องหนึ่งครับทุกคนทำไมมันช้ากว่าเพื่อนวะเนี่ย อะไรวะกล่องนี้ครับ โอเค แล้วก็มีป้อมว่ะทุกคน สมมุติว่าผมไปเรียนนะผมก็ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะโอ้มีของ craft เยอะอยู่นะ โอเคผมก็ต้องมีเครื่องเครื่องอันนี้ครับก็เป็นเครื่องผลิตเชื้อเพลิงนะ ไม่รู้ว่าผมจะหาจากไหนตอนนี้เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ค่อยใช้แล้วกันนะ ก็ airdrop ก็เหลืออีกกล่องนึงครับ นี่ป้อมไฟฟ้า โอเคมันก็เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าร่อนมาบ้านเราเนี่ยแล้วก็ป้อมนี้มันก็จะยิงนะไม่งั้นมันจะยิงสูงได้ไง โอเคได้อยู่ครับทุกคน ป่ะสำหรับแอร์นี้ผมว่าผมไม่รอแล้วดีกว่าผมว่ามันกล่องเดียวเองนะไม่รู้ว่ากี่นาทีเนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มที่อื่นต่อแล้วกันครับ มาครับทุกคนตอนนี้ทีมเราก็ออกไปกันหมดเลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่ผมนะอุ้ย ดู airdrop ดิโอ้โหตอนนี้มันก็มีบอสสิงโตมาด้วยชิบหายละ ป่ะก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็สวมบทเป็นบอสทหารอยู่ เป็นไงเลือดผมก็สูสีกับมันดิเราก็มีประมาณ หกพันนะปืนเราก็แรงด้วยนะ damage เนี่ย โอเค มาขอดูเลือดมันครับ มาแล้วก็เจาะไปเลย ล้ม มัน drop อะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปมันก็จะ drop ของดีอยู่นี่เป็นไงเราก็กำจัดไปเรียบร้อยครับ โอเค ไหนวะเนี่ยของ ตรงนี้ครับเอ้ยอะไรวะเนี่ย ของแปลกตาครับทุกคนมันคืออะไรวะเนี่ยหยก เอาทำอะไรอ่ะมัน craft ของได้อ่ะ ป่ะอุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหมาแบบนี้เราก็ต้องจัดครับอันนี้ผมปืนผมก็แรงด้วยนะเรายิงแป๊บเดียวมันก็ล้มเลยครับ เนี่ยสมมุติว่าเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยเราอัดกับบ้องเนี่ยผมก็เคยเล่นอยู่นะโอ้โห เลือดมันโคตรเยอะเลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเลือดมันน้อยนะหรือว่าปืนมันแรงเกิน โอเค มาเกือบตายยังเนี่ย แล้วก็ยิงไปครับ ไอ้นี่หัวหน้าบอสครับ เกือบตายเลยครับทุกคน มา แล้วก็กดยาวๆล้มครับผมว่าน่าจะได้ของเหมือนเดิมอะไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้นะ นี่แล้วก็ยืนมาปั๊มยาเลยครับทุกคน โอ้โหบอกเลยครับว่าการที่เราเป็นบอทเนี่ยมันโคตรสุดว่ะเนี่ยอยากให้มีชุดนี้ในเซิร์ฟจริงๆอ่ะแบบว่าเราสามารถ craft ได้นะบอกว่าดูมันเหมือนเท่ดีนะทุกคน โอเค เหมือนกับทหารกู้ภัยอะไรสักอย่างแบบนี้เนี่ย ไปเดี๋ยวเราก็ยิงฮอต่อแล้วกันครับ อันนี้ผมว่าผมยิงแป๊บเดียวก็น่าจะร่วงนะเพราะว่าปืนมันโคตรแรงเลยนะทุกคน โอเคก็ยิงไปเลย ไป แม็กหนึ่งมันก็อยู่ที่หกสิบนัดนะแล้วก็ยิงได้สบายครับ นี่ผมว่าผมยิงไปแป๊บเดียวควันก็น่าจะขึ้นนะดูดิลูกหนึ่งเม็ดหนึ่งหนึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะ ไม่ หนึ่งนัดนั่นเอง โอเค แล้วก็ไม่พาลูกบ้องมานะไม่งั้นก็ยัดไปเลยครับปั้งรอบเดียวร่วงโอ้โหแอร์มาอีกแล้วว่ะบอกเลยครับว่าเซิร์ฟนี้โคตร lag เลยนะตอนนี้ผมก็เริ่มกระตุกเลยครับเล่นไปนานๆเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ขอเล่นอีกสักพักหนึ่งครับ ก็ขอยิงฮอแล้วกันครับทุกคนอุ้ย นี่มันยิงลูกบ้องมาไม่เป็นไรครับว่าเลือดเราเยอะ โอเค มันร่วงเยอะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ควันก็น่าจะเริ่มขึ้นเลยนะ ดูดิลูกบ้องยังตกพื้นอยู่เลย โอเคโอ้ยกระตุกจังครับทุกคน มา เอ๊ะควันขึ้นยังวะเนี่ยอ่าตอนนี้ควันก็เริ่มขึ้นเลยครับทุกคน แล้วก็ยิงอีกนิดนึง อุ้ยอันนี้ก็มี airdrop ที่อยู่บนฟ้าด้วยนะทำไม airdrop มัน bug อะ โอ้โห บอกเลยครับว่าไม่รู้ว่าใครจะจะขึ้นไปเอาได้นะ มาอุ้ยไฟลุกครับทุกคนผมก็ยิงไปแป๊บเดียวผมว่าน่าจะร่วงเลยแหละ ปั๊บ อ่าเรียบร้อยหงายท้องไปเลย ปังเฮลิคอปเตอร์โอ้โหถูกจู่โจมไปครับมาแล้วก็ขอไปดูของ มาครับตอนนี้เราก็ยังเอาของไม่ได้นะเพราะว่ามันมีไฟลุกอยู่โอ้โห นี่ดูดิขนาดผมเป็นบอสเนี่ยเลือดก็ลดอย่างเยอะนะ ตรงนี้ก็มีบอสสิงโตด้วยว่ะทุกคน กี่ตัวเนี่ยเมืองนี้เนี่ยโคตรเยอะนะ ที่เราก็จะไปไล่ยิงทีละทีละตัวเลยครับทุกคนไม่รู้ว่า เรายิงไปปุ๊บเนี่ยผมจะได้อะไรนะ ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรครับอันนี้เนี่ยเราก็เพิ่งมาเล่นด้วยไง ป่ะอุ้ย airdrop ก็ตกอีกแล้ว สำหรับเซิร์ฟแบบนี้ผมว่าเล่นเอามันได้นะเรียกว่าเล่นแก้เบื่ออย่างนี้ทุกคนมาเล่นปุ๊บแล้วก็ไปยิงบอสยิงซอมบี้พวกนี้ครับน่าจะได้อยู่ สมมติว่าเราจะเล่นจริงจังผมก็แนะนำเซิร์ฟเซิร์ฟมาตรฐานทั่วไปดีกว่านะอันนี้ก็มันไม่มั่นคงไง ป่ะก็อุ้ยมีบอสอยู่ตรงนี้ นี่บอสมันตีลังกาเล่นเลยครับทุกคน ป่ะไม่รู้ว่ามีใครยิงอยู่เปล่านะ อ่ามันกระโดดไปตามใครวะเนี่ย มาโอ้โหมันตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เฮ้เสียดายครับสำหรับเซิร์ฟหลักที่มันเอาออกนะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะเอาเข้าเมื่อไหร่ครับ นี่ถ้ามันเข้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็ ขอไปยิงแล้วกันครับยิงให้ทุกคนได้ดูไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเลือดมันยังเยอะอยู่เปล่า โอเค ไปครับเดี๋ยวเราก็ขอไปหาเพื่อนครับเพื่อนมันยิงอะไรวะเนี่ย อันนี้เขาเป็นเพื่อนในตี้ครับทุกคน ป่ะ ยิงอะไรวะเนี่ย เห็นยิงตั้งนานแล้วเอายิงบอสเหรอ โอ้โห ป่ะแล้วก็ไม่ต้องยุ่งแล้วกันครับอ่าตรงนี้มีโคนว่าจะเอาเหรอ โอเคครับมันใส่ชุดอะไรวะเนี่ยชุดเหมือนเราอะ โอเคแล้วก็ยิงไปเลยเอานิ่งแบบนี้บอกเลยครับว่าจบแน่นอน มาล่วงมันยืนแบบว่าเก็บศพใครไปเนี่ย แล้วก็เอา โอ้โหขยับเร็วยังครับมันน่าจะบั๊กนะ มี FAMAS แล้วก็โอ้โหจะเอา FAMAS มาถ่ายอะไรไว้เนี่ยเพราะว่าเซิร์ฟนี้แต่ละปืนมันก็ damage โคตรแรงนะ FAMAS บอกเลยครับว่าไร้ค่าเลยเซิร์ฟนี้เนี่ย โอเค มาอุ้ยตอนนี้ เอ็ม โฟร์ ผมก็มีแค่สามกระบอกนะว่ามันก็จะมี เอ็ม โฟร์ ที่แบบว่า damage แรงด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็เหมือนกับเห็นคนยิงครับไม่รู้ว่า เขาจะใส่ชุดไหนนะเป็นชุดเหล็กอะ โอ้โหถ้าชุดเหล็กผมว่าผมบวกไม่น่าไหวเพราะว่าเลือดมันโคตรเยอะนะแปดเก้าพันอะ ไป ไปดิเป็นไงล่ะจุกหนีไปเลย แล้วก็ตามไปครับทุกคน ปั๊บ อ้าว มันหมอบปั๊มยาดีกว่า โอ้โห สวย อุ้ย ไม่ตายวะ โอ้โห ดูครับทุกคน บอกเลยครับว่าเลือดมันโคตรเยอะ นี่ ไม่ตาย นี่ ขนาดตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมก็มาช่วยยิงนะ ก็ยิงไปครับ เดี๋ยวเราเมา นี่ครับ เพื่อนเราก็เป็นทหารเหมือนกันครับ เป็นบอสทหารนั่นแหละ มา อุ้ย ไม่ตายว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรถึกครับ เซตนี้เนี่ยบอกเลยครับ มาที่ผมก็ต้องรูดให้ได้ แล้วก็ยิงไปเลยครับทุกคน ผมก็จะใส่ชุดมันนะเฮ้ย อันนี้ผมใกล้ใกล้ตายว่ะทุกคน มันก็ใกล้ตายด้วยนะ โอ้โห ร่วง ป่ะ เกิดใหม่มายิงครับ มาครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังยิงครับ ซึ่งยิงยังไม่ตายนะ บอกเลยครับว่ามันโคตรถึกว่ะ โอ้โห มันเลือดประมาณ แปดพัน นะ ทำไมถึกขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ขอไปแจมครับ แต่ที่เพื่อนเราก็กำลังบวกนะ ผมจะไปดูดเซตมันครับ อ่า สมมติว่าผมได้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถไปฟาร์มสบายครับ เพราะว่าเลือดมันเยอะไง ป่ะ นี่ มันบวกกับเพื่อนเราอยู่ ไหวไหมเพื่อน โอเค มา เป็นไงล่ะ บอกเลยครับว่ารอบนี้ สองหนึ่ง ไม่น่าไหวนะ นี่ มันน่ะไม่น่าไหว โอเค เพราะว่าเมื่อกี้มันก็เกือบตายเลยทุกคน ป่ะ แล้วก็ยิงล่างไปเลย นี่เข้าหัวทุกเม็ด ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ป่ะ เฮ้ย มีบอทตบเราอ่ะ โอเค อุ้ย ทำไมมันถึกอย่างวะ นี่ครับ ขนาดนี้ผมรุมกับเพื่อนนะสองคนเลยครับ โคตรถึกนะ โอ้โห อันนี้ผมว่าชุดนี้มันก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะ มันจะมีชุดที่ว่าโหดกว่านี้อีกครับทุกคน บอกเลยครับ เซิร์ฟนี้ผมงงเลยครับ ทำไมเลือดมันเยอะจังวะเนี่ย โอเค มา มันหนีแบบนี้ผมว่าเกือบตายแน่นอนอ่ะ มาดิ เราพร้อมบวกเสมอ โอ้โห ไม่ตายผมว่าผมน่าจะตายก่อนอ่ะ โอเค ร่วง โอ้โห ในที่สุดก็ร่วงสักทีครับทุกคน มันก็มีปืนนี้ด้วย มา ก็เซตที่มันใส่ก็เป็นเซตนี้ครับ เป็นชุดชุดเกราะเหล็กครับ แล้วก็มี skin ด้วยนะ ซึ่งเลือดมันก็เยอะอยู่ โอ้ เอาเรื่องครับ โอเค มีอะไรบ้าง มา ตอนนี้ผมก็ได้ยึดปืนมันมานั่นเองครับ ก็เป็นปืน เอ็ม โฟร์ ก็แรงขึ้นนะ นี่ เป็นไง skin ตามนี้เลย โอ้โห ดูเลือดผมดิ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ แปดพัน กว่าครับ โอ้โห เอาเรื่องครับทุกคน เป็นไง ผมว่าแล้วทำไมมันเอิดไง เพราะว่าเลือดมันเยอะเกิน เดี๋ยวเราก็ถอดดีกว่าครับ เราให้เพื่อนใช้ดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะใช้เป็นชุดทหารดีกว่า เพราะว่ามันสวยดีไง อ่า ถึงเลือดมันจะน้อยแต่ว่ามันเท่ โอเค เราก็ให้เพื่อนครับ แล้วผมก็จะจะใช้ปืนนี้ดีกว่าทุกคน นี่เพราะว่าปืนนี้ damage มันก็แรงอยู่นะ นี่ โอเค มันแรงกว่าปืน เอ็ม โฟร์ ที่ผมใช้อันนี้นะ ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีคนให้เรายิงเลยครับ บอกเลยครับว่าโคตรเซ็ง ไปไหนก็ไม่เจอเลยครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกับบอทดีกว่า เป็นบอสไม่ใช่บอท โอเค มาทำไมมันบั๊กกันวะเนี่ย บอกเลยครับว่ามันสวยอยู่นะ สมมติว่าเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย โอ้โห เป็นตัวนี้บอกเลยครับว่าโคตร god เลยในเซิร์ฟเนี่ย อุ้ย ตอนนี้ผมขึ้นได้ว่ะ อ้าว โอ้โห ทำไมขึ้นปุ๊บมันเป็นแบบนั้นนะ มาลองกระโดดขึ้นดูครับทุกคน ฟับ นี่บอส นี่มันมีชื่ออยู่ครับว่าเป็นบอส โอเค บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมไปเล่นเซิร์ฟมาตรฐานหรือว่าเป็นเซิร์ฟเลือดเนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวันครับ บ้านผมก็โดนไล่ raid นะ ไม่รู้ว่ามันแค้นในผมเปล่านะทุกคน ไปเซิร์ฟไหนก็โดน raid หมด เดี๋ยวเราก็ต้องหาทีมดีๆแล้วก็ไปเล่นครับทุกคน โอเค มาก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราก็มาเล่นเซิร์ฟโซเชียลครับ ก็เป็นเซิร์ฟที่ว่าแนวใหม่นะ มีการมีบอส มีซอมบี้ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปการเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคน เอ้ย ทำไมบอสมันไม่ตายอ่ะ นี่เลือดหมดเลยนะ ป่ะ แม่ล่วง ดูครับว่าได้ของอะไรบ้างครับ นี่ของอยู่ไหน ของไม่ drop อ่ะ อ้าวบอส นี่ไง โอ้โห มันเอาไปทำอะไรวะเนี่ย โอเค ก็ตามนี้ครับ เราก็จะไปยิงคนก็ไม่มีคนให้ยิงเลยนะ ป่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันครับ